สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี7-Eleven ในมือคุณ7 Delivery
กลับมาช่วงนี้เรารายงานกันตั้งแต่ก่อนจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ในปีนี้นะคะ ประมาณปลายปี 2565 เนี่ยว่าในต่างประเทศเองเขามองเศรษฐกิจของไทยเลยด้วยซ้ำนะคะ ว่าจะเติบโตได้สวนทางกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยของโลกนะคะ จากปัจจัยที่ขณะนี้ควบคุมได้ แต่ว่าอย่างที่เรารายงานกันไปว่าก็ต้องจับตาไปที่ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ด้วยนะคะในปีนี้ว่าทิศทางยังมีความผันผวนได้อยู่นะคะแต่ทีนี้สำหรับในบ้านเราฐานะการเงินการทางการคลังของไทยเราค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะคะ
ครับ อืม อืม
โดยมีการประเมินกันและเตรียมที่จะปรับประมาณการตัวเลข GDP ของเศรษฐกิจไทยหลังจากนี้ที่มีการส่งสัญญาณในเชิงบวกค่ะ นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าฐานะการเงินการคลังของไทยมีความแข็งแกร่งและสามารถจัดเก็บรายได้สูงกว่าคาดไว้นะคะโดยกระทรวงการคลังเปิดเผยการจัดเก็บรายได้สุทธิในช่วงไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 2566 คือนับตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคมของปี 2565 นะคะจำนวน 633,139 ล้านบาท สูงกว่าประมาณการตามเอกสารงบประมาณ 73,586 ล้านบาท หรือร้อยละ 13.2 และสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 13.3 ค่ะ ก็ได้รับแรงหนุนจากการขยายตัวต่อเนื่องของภาคการบริโภคและการค้าระหว่างประเทศ และยังมีรายได้พิเศษจากการนำส่งทุนหรือผลกำไรส่วนเกินของทุนหมุนเวียน รายได้จากสัมปทานโทรศัพท์เคลื่อนที่และใบอนุญาตคลื่นวิทยุ รวมทั้งอากรขาเข้าย้อนหลังตามคำพิพากษาคดี คาดว่ารายได้รัฐบาลในช่วงที่เหลือของปีงบประมาณ 2566 จะขยายตัวได้ดีตามภาวะเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามจากการจัดเก็บรายได้ของกรมสรรพสามิตต่ำกว่าประมาณการนะคะจากการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อภาระค่าครองชีพของประชาชนเป็นการชั่วคราวจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ทรงตัวอยู่ในระดับสูงซึ่งหากไม่รวมรายได้พิเศษของส่วนราชการอื่นและกรมศุลกากร ผลการจัดเก็บรายได้รัฐบาลสุทธิยังสูงกว่าประมาณการ 40,175 ล้านบาทหรือร้อยละ 7.2 นะคะและสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 7.3 ค่ะซึ่งกระทรวงการคลังเองคาดการณ์ว่ารัฐบาลจะมีรายได้นำส่งคลัง 2.6 ล้านล้านบาทขณะที่การเบิกจ่ายงบประมาณทั้งสิ้น 3.1 ล้านล้านบาทและมีการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ 695,000 ล้านบาทค่ะส่งผลให้เงินคงคลังสิ้นปีงบประมาณ 2566 มีจำนวนทั้งสิ้นกว่า 710,000 ล้านบาทถือเป็นระดับที่เพียงพอต่อการใช้จ่ายที่จำเป็นของภาครัฐ ภาพรวมฐานะการคลังในปีงบประมาณ 2566 มีความมั่นคงและเข้มแข็ง ทางนี้ เศรษฐกิจของไทยเราณขณะนี้นะคะยังมีสัญญาณเป็นไปในทิศทางบวกค่ะ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเตรียมที่จะทบทวนประมาณการเศรษฐกิจของไทยทั้งปีนะคะซึ่งอาจจะขยายตัวได้ถึงร้อยละ 3.5 ถึงร้อยละ 4 ตามแรงสนับสนุนจากอุปสงค์ภายในประเทศรวมถึงการฟื้นตัวในภาคการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ